ไรขุมทรัพย์แห่งดวงดมดูดอกนี้ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยโอ้โห เต็มโพนเลยพี่น้อง
อย่าเหยียบนะจ้าอย่าเหยียบ
เห็ดอุ้ยเห็ดตะไคร้
เอา สวัสดีจ้าสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกๆท่านจ้ามื้อนี้หลังบ้านกับพ่อใหญ่เขาป่าอีกแล้วครับอยู่ไสน้อมื้อนี้บรรยากาศคือสิแปลก
<laughs> วันนี้นี่มาแต่เช้าเลยนะครับออกจากบ้านตั้งแต่เช้าจากอุบลมาถึงนี่เลยสุรินทร์ครับ นี่คือป่าบ้านคะนานะครับ
ๆป่าในฝันพ่อใหญ่
เรา ป่าในฝันบอกว่าจะไปบ้านจรัสนะในฝันคืนนี้จะนอนแถวๆนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านจรัสแต่วันนี้เข้าป่าบ้านคะนา
<laughs>
เราไม่มีรถมอเตอร์ไซค์มาเนาะเราเอารถใหญ่มา
เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปเด้อจ้าพี่น้อง
เขาไม่เอารถใหญ่ขึ้นนะครับที่ฐานสูงนะเขาเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไป ทีนี้ไปถึงที่เขาจอดเมื่อกี้นี่ คนเต็มหมดเลยเราไม่ได้ถ่ายเอาเนาะ
แม่นจ้า
เราไม่ถ่ายไว้ คนจนมาขายของนะครับแล้วรถมาหานี่เยอะมากเลย ทีนี้ก็เขาบอกว่าแถวๆนี้จะไม่มีเห็ดหรอก
ถ้าจะขึ้นภูต้องเอามอไซค์ขึ้นไปเองจ้ะ
ต้องเอามอเตอร์ไซค์นี่ใส่ท้ายรถใหญ่เรามาแล้วก็เอาขึ้นไปข้างบนได้ทีนี้เราก็เลยหมดปัญญาเราก็เลยถอยลงมาหาป่าล่างนะครับนี่
มาเลาะเลียบทางคือเก่าจ้า
เป็นป่าล่างนะ
ยึดทางไว้เป็นหลัก
เขาบอกว่าป่าล่างนี่จะไม่ได้เห็ดเลยเขาบอกว่ามีเห็ดกับแป้งอย่างเดียวแต่เรามาดูครับนี่
มาจ้า
คืออะไรขุมทรัพย์แห่งดวงดมดูดอกนี้ใหญ่ขนาดไหนนี่นี่
ผุนทั้งผุนก็มีพ่อใหญ่เห็นบ่จ้า
นี่เห็นไหมนี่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 เห็นไหมโอ้โห
ปกไฟดอกใหญ่
เขาขึ้นข้างบนหมดครับเราอยู่ข้างล่างเราฟันเลยเนี่ยตอนนี้นี่บ่าย 2กว่าแล้ว
อ่ะพ่อใหญ่เป็น
ทั้งสายทั้งไอ้นี่นะครับโอ้โหแต่ละดอก
ดอกหนึ่ง
โคตรเลยครับโคตรโคตร
พ่อใหญ่บ่ต้องเศร้าเจ้ากล้องสิบ่เสถียร
อุ้ยขา
บ่ได้พกเสียมเด้อจ้าเพราะว่า
จิ้มลึกๆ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 เราต้องเชียร์เต็มที่นะครับ
เขาต้องซื้อเสียมหน่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ต้องเอาเสียมเล็กมาก่อน
เอา
อุ
ไปซ้ำนี่จ้า
้ ย เอาดินออกเอาดินออก
งามเนาะดอกใหญ่
ไม่ต้องเอาดินก็ไปกินอุ้ยดอก
สามดอกข้าวแกง
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
จ้า
อู้ สุดยอดแล้วฉันไม่เสียเที่ยวมาแล้วเนี่ย
กินเห็ดปวกบ้านเพิ่นเบิ้งเป็นจังได
กินเห็ดปวกสุรินทร์เบิ้งคนอุบลเนี่ย
มันคือ อุ้ยขา
อุ้ย โคตรเห็นความสวยงามครับโอ้
ปวกอุบลไปปวกสุรินทร์ดอกใหญ่แท้
โห
อุ้ยพุ่น
นี่ดอกนี้นี่เขาขึ้นไม่ได้นะ
ดอกนี้เหลือแต่อันนั้น ดอกนี้เหลือแต่อัน
เขาขึ้นไม่ได้
พ่อใหญ่ยังงัดขยานอันนั้นปัก
เอ้ย
พ่อใหญ่
มีตัวอะไรไม่รู้วิ่งเมื่อกี้ผ่านข้างล่าง
โอ้ย นี่หลังบ้านสิขุดเอา
อุ้ยโดนปีกมันไปแล้ว ปีกมัน
ปีกหยัง
ปีกตัวนี้ขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ปีก
ปีกเห็ดนี่แหละ โอ้ยดึงเอาได้แล้วพอแล้ว ยาวครับ
โอ้ยยังสิได้อีกเป็นเมตรผุน
คุ้มค่าคุ้มค่า
ใจร้อนเกินไป
มาเอาตัวนี้
นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาขาตัวนี้ก่อนนี่ดอก
เอา ดอกไปไหนละ
อันหอยเดือกิน
โอ้ยขนาดเหลือแต่ขานะครับ ก็ยังเอาเลยบ้านนี้
ดอกใหญ่เถอะเด้อ
แสดงว่าไอ <laughs> อุบลคนจนแล้วครับ <laughs> ใหญ่มากเลย คุ้ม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  นี่ นี่เอ้ยขึ้นไม่กระบวนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว ฉันเอาข้างล่างก็ได้นะฟุกฟุกใหญ่เลยครับ มันวันนี้นี่3 ดอกเลยตรงนี้เอ้ย ใหญ่มากครับ
คันพ่อใหญ่สิเป็นนักล่าเห็ดพ่อใหญ่ต้องถอยเสียมหน่อยเด้อ
ใช่ใช่เดี๋ยว ถอยเสียมน้อยมา โอ้เห็ดมันอลังการมากเลย
ไว้งัดเห็ดโดยเฉพาะไว้งัดเห็ดปวกอะนะ
อลังการมาก
เพราะว่า ปู่เพิ่นสิเมตตาเพิ่นว่าที่ตนเจ้าเจ้าขึ้นเทิงบ่ได้ ก็เลยให้เห็น
ให้รางวัลพิเศษดู
รางวัลปลอบ
เห็ดอะไรจะใหญ่ขนาดนี้เนาะ อุ้ยแต่ละอันหนาตึบเลยครับ หนาตึบเลย ตะกร้าเราเล็กเกินไปแล้วมั้ง
โอ้ยอย่าสิคุยหลาย
<laughs> ถ้าเกิดว่าเห็นสัก หมู่ละ50 ดอกนี่เต็มเลยนะ
พ่อใหญ่ก็เห็นหมู่ใหญ่ที่ละหลังบ้านสิอาคารอาสาไปกับตาทั้งรถเอง
<laughs> ขณะนี้เราเดินจากทางจากรถมาน่าจะประมาณ 30-40 เมตรนี่แหละครับ เจอแล้ว ก็ขอบคุณ
เรียบทางไว้นะจ๊ะเพราะว่า
ใครก็ไม่หาข้างล่าง เพราะว่า
อยากขึ้นเขาเนาะ
คนก็ทุ่มเทใส่ข้างบนหมดเลยนะ
อยากได้เฮ็ดเพิงเขาดงนะจ๊ะ
เนี่ย ปล่อยให้ น้องบานเลยอุ้ย
จ้า
โอ้สวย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 นะครับ โอ้โหตะไคร้โพน นี่ ใครบอกว่าปู่ใจไม่ดี ปู่ใจดีมากเลยนะครับ โอ้โหเราต้องขุดขาด้วยนะ
โอ้ยบ่ต้องขุดดอกว่าใหญ่ดึงขึ้นมาโลด
กลัวได้น้อยนะครับ
โพด
ดูนะครับ แล้วก็ตัดแบบ หนุ่มหนุ่ม
โอ้ยสมาตัดออกหลายที่อีพ่อข่อยเอ้ย โอ้ยขุดบางอย่างโลกขุดเฮ็ดหยังเนาะ
ขุดเฉยๆนะครับ
โอ้ยมาสร้าง
ได้ตะไคร้โพนสองดอกแบบเท่เลยทีนี้หอม อุ้ยตำใส่เห็ดปวกตาบแล้วนี่แหละ เห็ดปวกไอ้ไฟแล้วนี่แหละเนาะ
อย่าตัดใหญ่หลายปานนั้นเด้อขาเห็ด
เขาบอกว่าตัดนิดเดียวนะครับแม่
ตัดจักหน่อย เออ
โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ
ดมกัน
ป่านี้
โอ้ยหอมค่ะหอมหอมอันนี้น่าจะเป็น
เจอแล้วครับ นี่คือผึ้ง
ผึ้งตองเห็ด
ผึ้งตองนะครับ
จ้า
ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่
จ้าแป้งจ้ากระแป้งหนานวล เก็บไปนำจ้า มันจะบ่พอแกง หลังบ้านกับพ่อใหญ่มาไกล พ่อใหญ่ฮ้องดังๆ จ้า
บิ๊กมากเลย บิ๊กมากเลย
เฮ้ย หลังบ้านว่ามันเป็นหยัง พ่อใหญ่เจอเห็ดตะไคโพนจ้า
ไข่โพนแบบสวยเลย ใหญ่มากเลย แล้วหนุ่มกว่าตัวที่เห็นด้วยนะครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับ
โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะสวยขนาดนี้
เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่
นี่ไข่โพน ไข่โพน
วัยสรุ่น
วัยสรุ่นเลย เอามีดมาขุดดีกว่า
เพิ่นน่ะ
เราต้องขุดเอานะ
ขุดแล้วก็ตัดแม่นบ่บัดนี้
ขุดแล้วก็ตัดออก
โอ้ย เฮ้ย จะเป็นราคา
เราขุดขาออก
ตัดโลดพ่อใหญ่ ตัด
ตัดเลย
จ้า แม่น
อุ้ย ขาแน่นมากเลย
ขาแน่นปึ๊ก
โอ้ ไข่โพนตัวนี้สวยมากครับ สวย
เห็ดละโงกจ้า
สวยเลย อลังการอีกแล้ว
นี่จ้า ดอกหนึ่ง
เขาเขี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย แสดงเขาเอาไปแล้วนะ
นี่เขาจะเหยียบหักเหยียบเน่าไปเลยก็มีจ้ะ
เฮ้ย เราได้สองดอกแบบสวยอีกแล้ว ป่านี้นี่มีแต่เด็กเห็ดใหญ่ๆ นะครับ ไม่มีเห็ดแบบ
เป็นดินภูเนาะจ้ะ
ก็เห็ดอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลย โอ้ แย่งกันกินกับ
กับน้องแมงบงกือ
ตัวนี้ยิ่งใหญ่ครับ ตัวนี้ยิ่งใหญ่กว่า
พ่อใหญ่นั่งทางนั้นแหละ ใช่จะได้ไม่บัง
อ้วนมากเลย นี่อ้วนมากเลย อู้ เห็นไหม เห็นทุกเห็ดเลย ทีนี้เห็ดละโงกก็ยังเห็น เอ้ย ไม่ต้องไปขึ้นบนดอยกับเขาแล้วครับ
เอามันแถวนี้ละ
เอามันแถวนี้แหละ
ปูใจดี ปูรู้ตน ปูรู้ตนคนบ้านไกล
สวยมากเลย
อีหยังเด้อจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่บอกว่าให้หลังบ้านเอาไปโหลดว่า
เอาเลย หลังขาวหลังเขียวนี่แหละ
หลังบ้านสิไปแกงให้พ่อใหญ่กินจ้า
เอ้ย กินแน่นอนครับ ขนาดเห็ดน้ำหมากเลย
อันคันอยู่ป่าบ้านเจ้าของก็ทำท่าเมินเด้อจ้า มาบ้านไกลพ่อใหญ่สั่งให้หลังบ้านเอาหมดทุกเห็ด
สวยอยู่
อันแมงจีนูนนะคะ ถ้าทางอุบลเนี่ย เขาจะอยู่ตามต้นคันๆ น่ะนะคะ ต้น
เอาไว้ข้างบนหน่อย เอาต้นใหญ่ดีกว่า
น้องสิเกาะบ่อยู่
ตัวนั้นแหละเกาะไม่อยู่ เพราะมันเล็กเกิน เอาใหญ่
นี่ไง ประมาณนี้ ได้ละ ได้ละ ได้ละ
นี่ประมาณนี้นี่
ได้ละป๊าป๊า ได้ละ
เดี๋ยวก็ตกอีก เพราะว่าเขาไม่มีที่ไป เอาไว้ต้นพ่อก็ได้นะแม่ นั่นๆ มันขึ้นง่ายกว่า
นี่น้องเกาะแน่นเลยเลยนี่
โอ้ย แน่แน่นเขาก็ไปไม่ได้หรอก เล็กขนาดนั้นแม่
เขาบินเด้ เขาบิน
เหรอ
เขาบิน เขาจะบิน
โอ้ย แม่นบ่เนาะ
อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ พ่อใหญ่เป็นห่วงก็ยืนเฝ้าน้องไว้เด้อจ้า
โอ้ย เขาหล่อมากเลยเนี่ย น้องมาบอกว่าแถวนี้มีเห็ด
พุ่นน่ะ สื่อสารหูกัน กันหูเรื่องอีกพร้อม
อุ้ย ทำไมสวยอย่างนี้
เห็ดขาลายงามงามจ้ะ
โอ้ย บิ๊กเลยครับ บิ๊กเลย
พ่อใหญ่หาเพื่อนแล้วเนี่ย
หาเพื่อน หา
ปกตินี่จะอยู่ประมาณ 100 ดอกเด้อพ่อใหญ่
ป๊าดโถ มันคืองามถึงดอกเดียว
ก็มีดอก
มีดอกเดียวเนาะนี่
เอาก็มีดอกเดียว
เห็ดปวกตาบด้วยนี่ครับ เป็น
โอ้ นี่เดียวดอกหนึ่ง
เมื่อกี้นี่เอาหัวขาดเลย
อันนี้
แมลงลุยละ โอ้
เขาเจ้าอาจจะเอามูลไปแล้วเนาะ
อาจจะด้วย
พ่อใหญ่ อ่ะ เนี่ยเสียงมนุษย์
มนุษย์ก็ต้องมีแหละครับ
โอ้ย เป็นตาย้านแท้ท่าทางเก็บเห็ด
สวยอยู่นะครับ
เอา เฮ็ดกับไปกับเฮ็ดกับไปกับเฮ็ดกล่องกับไปกับกล่อง <laughs> บ่สามัคคีกัน
แทนที่จะมองกล้องเนาะ อ่ะ ได้แบบ
ใส่ละหัว
แยกชิ้นส่วนนะครับ
พ่อใหญ่ต้องหา เห็ดเผิ้งตองหลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง สามสี่ดอก
โอ้ เอาเลย ถ่ายแบบเท่ๆเลย ไหนอลังการไหม อลังการไหม แต่ก็ไม่เป็นไร
หน้าตาเห็ดพ่อใหญ่คือเป็นตาอยากหัวแท้จ้า
สวยๆ มันแน่นดี
คือหน้าตาน่าสงสารน่าเอ็นดูแท้จ้า จังซี่เราก็ให้หลังบ้านเก็บเด้อจ้า คันอยู่บ้านเจ้าของบ่ต้องเอาเพิ่นว่าเด้ <laughs> กับแป้งจ้า แป้งหน้านวลจ้า
โอ้โห เต็มโพนเลยพี่น้อง
อย่าเหยียบเด้อจ้า อย่าเหยียบ
อุ้ย ตะไคร้
เอา
ขุดขุดขุด
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
ไอ้ตัวเล็กๆก็มีนะครับ
อันนี้นี่นี่ เอาเอาทางนี้ก่อน
ตัวเล็กเต็มหมดเลย แต่ไม่เอานะครับ ตัวเล็กๆ
เอาทางพี่ก่อน หลังบ้าน ไหน ตั้งกล้องไว้พี่
นี่เหรอ
แม่น
โอ้ ตัวนี้พอเอาอยู่นะครับ มันไม่เล็กมากนะครับ
โอ้ย หลังบ้านบ่น่าเอิ้นพ่อใหญ่มาเลย
ขุดนะครับ
ฮู้อยู่บ่ว่าหลังบ้านสิเฮ็ดหยัง
ทำอะไร
สิเก็บเอาเบิดดอกน้อยๆ
โอ้ย ดอกเล็กๆพวกนี้อย่าเอาเลย พรุ่งนี้เขาก็มาเอาได้นะ
อาจารย์ เดี๋ยว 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 รอกล้องด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าว
โอ้ย สั่งพ่อใหญ่
ตัดนิดเดียว ติดนิดเดียวนะครับ โอ้โห สวย หอม
อ่ะ ดมใหม่ ดมใหม่ ดม
นี่ นี่ นี่ดู
ดมใหม่
หอม นี่ นี่ตัวเล็กสองตัวนะครับ อย่าไปยุ่งกับมัน โอ้โห เราได้ตรงนี้นี่สี่ดอก
ตรงโน้นก็มีนะ
เนาะ ไหน
หลังบ้านจะบอกมา เอาทางนี้ก่อน
เอาทางนี้ก่อน
เห็นไหม เขาไม่มีคนมาเก็บจนเน่าเลย
นี่ตัวนี้เนี่ยใหญ่
ตัวนั้นเอาได้อยู่
ไม่เอา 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 โอ้ย โอ้ น้องจะโตอยู่
เดี๋ยวถ้าหลังบ้านพอรอบหน้าหลังบ้านสิบ่เอิ้นพ่อใหญ่เด้อจ้ะ
โอ้ย
หลังบ้านสิลอยเก็บเอาเบิดเลย
โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา นี่ สวย ป่าตอบแทนเราขนาดนี้ เราคุ้มค่ามากนะครับ กับการเดินทางมาบ้านคะนาครั้งแรก ดู อุ้ย หอม
นี่จ้า โอ้ย ละโงกขาว ละโงกขาวบ้านเพิ่นก็มีอยู่เด้อ ยังงามอยู่เด้อจ้า
ครับ เพราะว่าตอนนี้หายากแล้ว
อันนี้คือเห็ดเผิ้งขมเด้อจ้า
จริงหรือเปล่า
แม่น แม่นจ้า แม่นจ้า ดอกสีดำๆ
อุ้ย เขาบอกว่านี่ ไอ้นี่
เห็ดเผิ้งขม
เออ ไม่ใช่ไอ้นั่นดำ ไม่ใช่ไอ้นี่บ่ ไม่ อุ้ย มันอาจจะเป็นเห็ดผึ้งข้าวก็ได้
บ่แม่น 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 พ่อใหญ่ บ่แม่น
อุ้ย หลายตัว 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 นี่ครับ
หลังบ้านก็สิเก็บไปให้แกงให้พ่อใหญ่กินจ้า
เดี๋ยวกิน กินครับ กินครับ นี่ครับได้เยอะเลยครับ
โอ้ย เอาแนวเขาบ่เอาเด้อพ่อใหญ่
โอ้ยแมนบ่เนาะเดี๋ยวไปถามชาวบ้านเบิ่งเขาเอาแน่นอนเลย
พ่อใหญ่ข่อยเอาแนวเขาบ่เอา มันบ่แม่นพ่อ
แมน
มันบ่แม่น
แมนแมนครับแมน
มันบ่แม่น
แมนครับแมน นี่ตัดเลยตัดเลย ไอ้ตัวนี้มัน นี่ละ
โอ้ย
แมนไม่แมนนี่เอาไว้ก่อน ไม่ใช่เห็ดพึ่งข้าวเหรอ
บ่จ้าเฮ็ดเผิ้งขมแบบอยู่ดอนบันอำเภอนาจะรวยอะจ้ะ
เอาไปก่อนนั่นนั่นเอามา
โอ้ย
เอาไว้ก่อน
หลังบ้านกำลังหาเห็ดละโงกฟินๆอยู่มึงแหน่ผู้ลางคน
ฟินฟิน ตัวมาเห็ด
ตัวมาเอิ้นมาเอาเห็ดดำกินก็บ่ได้เดี๋ยวสิจัดหนักๆ
หาหน้าเลย ก็บอกว่าดำไง ข้าวอะไร
จักเขายังเด้อนี่ ที่เฒ่า
ข้าวธรรมดาบ่
เขาเฒ่าๆนี่ล่ะพ่อใหญ่ นี่จ้ะจะมันเฮ็ดเขายังเด้อนี่
โอ้ยมันแก่อย่างเงี้ย
แม่น
เห็ดพึ่งตองหรือเปล่า
บ่จ้ะนี่เฮ็ดเพิ่งเขาจ้ะ อุ้ยชะลาหลายเอาบ่ได้พ่อใหญ่ เอาได้ดอกเดียวจ้ะ เฮ็ดกระแป้งหน่อยเด้อจ้ะ
เห็ดละโงกสีสวย
อยู่ผู้เดียว
แต่บานนิดหน่อยนะครับเอาอยู่เอาอยู่ เลยครับเอาเลย
อยู่ผู้เดียวแต่เพียงลำพังเอา สูตรก็บ่ได้หน้าตาคือเฮ็ดลิปสติกเลยพ่อใหญ่
เอออาจจะใช่เนาะ
<laughs>
อาจจะเป็นไอ้เห็ดลิปสติกก็ได้
เพราะว่า บรรยากาศผู้คือกันเนาะ
โอ้บิ๊กอีกแล้วครับท่านอู
ป๊าด้
ยเห็ดตะไคร้ใหญ่เห็ดตะไคร้ใหญ่
คือคักแต่พ่อใหญ่
อู
พ่อใหญ่คือมาหมานยามแลงจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ
้ เอ้ยหมานหมานครับหมานหมาน
อุ้ย หอมหอมพ่อใหญ่
หอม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 ที่ตั้งฐาน
ฐานเก่าจ้ะฐานเก่าฐานปฏิบัติการตชด
ปฏิบัติ ฐานปฏิบัติการของ ตชดเก่านะครับ
มึงแหน่พ่อใหญ่เพิ่นพ่อเพื่อนรุ่นเดียวกันละห้องดังๆหลังบ้านตกใจเบิด
เสีย งดังตกใจหมดเลย
อุ้ย
ละโงกละโงกละโงกครับละโงก
หลังบ้านแล้วว่ามันเป็นหยัง เลยแท้ละพ่อรุ่นเดียวกัน
เสียงดังเสียงดังตลอดนะครับผม รุ่น แต่ใครมีแต่บิ๊กบิ๊ก
ใช้เวลาโดนบันไดพ่อใหญ่มานี่
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะ
ติดตาจ้า
ก็ได้
เอา
ครึ่งตะกร้าอยู่ป่ะ
คือหงายของเฮ็ดตะไคร้
นี่แบบสวยนะครับนี่
จ้าส่วนมากจะได้เฮ็ดตะไคร้เป็นส่วนมากจ้าเฮ็ดละโงกแน่ละกะ
ตะไคร่นี่ได้เป็น10หรือเปล่า
เฮ็ดปวกไฟแม่นจ้า
ละโงกก็มีนะครับ เห็ดกระปวกนี่เก็บได้แรกๆนี่สวยเลยนะ
กะ อันตอนแรกในความคิดเนาะจ้าคือเฮาขึ้นภูบ่ได้ก็มีความรู้สึกว่าถอดถอนหัวใจว่าเฮาสิได้เฮ็ดพอดอกบ่น้อ
พอดูแล้วรถเขาก็จอดข้างทางเหมือนกันเนาะ เราก็เลยว่าเอาเสี่ยงจอดข้างทางเหมือนเขานี่แหละ ก็เลยพอได้เนาะ
กับ
ได้เยอะนะนี่ผมว่านะ
ปูก็บ่ได้ทอดทิ้งเนาะจ้าก็ได้เฮ็ดจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณจ้าขอบคุณพี่ๆทุกทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณปลาใหม่นำครับ
ขอบคุณพื้นป่าขอบคุณเจ้าปู่เจ้าย่าที่ดูแลปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้นำจ้า ขอบคุณพ่อใหญ่จ้าขอบคุณทุกๆเส้นทางที่พาเฮามาจนฮอด บ้านคะนาป่าบ้านคะนาที่พ่อใหญ่อยากมาก็ได้มาเบิ่งแล้วเนาะจ้าเนาะบ่ผิดหวัง
ป่าบ้านพนานะครับตำบลตาตูม
จ้าเจอกันคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
อำเภอ